สวัสดีค่ะ Test test ฮัลโหล ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ได้ยินเนาะ ตาอาจจะมองดูเหล่ๆเพราะว่าจะมองตัวเอง แต่ว่ากล้องอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ อรุณสวัสดิ์จาก ชายหาดบางเสร่นะคะ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราตื่นเช้าเพราะว่า จะต้องไปสอนนะคะ แล้วก็มีเวลาเหลือส่งลูกเสร็จ ก็เลยพามาชม วิวทะเลบางเสร่ค่ะอาหน้ามืดไม่เป็นไรนะคะ นี่ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ มีเวลาทำคลิปมาฝากกันนะคะสำหรับ นักเรียนนะคะ หลาย ๆ คนที่ถามคำถามมาว่า ทำยังไงใช้ยังไงไอ้ตัวนี้นะ่ะคำ substantiv หรือคำนามในภาษานอร์เวย์ทำไมมันยุ่งยากจังนะคะ จากที่เราต้องท่องว่าปากกานะคะ คือ penn นะคะ P E W L นะคะ คือ penn เนี่ยทำไมเราจะต้อง ใช้ยังไงอ่ะ มี ubestemt เจาะจงและไม่เจาะจงด้วยนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เทคนิคก็คือการที่คุณจะท่องนะคะ คำศัพท์หนึ่งคำความหมายคือปากกานะคะ คุณก็ต้องท่องทั้ง 4 ช่องเลยนะคะ ก็คือเอกพจน์ก่อน อันดับแรกรู้ก่อนว่าปากกานี่คือเพศอะไรนะคะ เพศเอียนนะคะ หรือฮันเชนนะคะ ก็ท่านที่ยังไม่เคยเรียนก็อาจจะงง แต่ว่าสำหรับนักเรียนที่เรียนแล้วแล้วส่งคำถามมานะคะว่า ใช้ยังไงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ช่องเจาะจง ubestemt นะคะสำหรับเอกพจน์ เพศเอียนเรารู้ก่อนเอียน penn นะคะ เอียน penn นี่ท่องแบบนี้ค่ะจำแบบนี้ pennen นะคะ เจาะจงนะคะ หรือคิดง่ายๆคือเอียน penn ก็คือปากกาหนึ่งด้ามหรือด้ามหนึ่งนะคะ pennen ก็คือปากกาด้ามนั้นนะคะ แล้วก็ปากกาสองด้ามล่ะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะพูดว่า Jeg har en penn นะคะ ฉันมีปากกาด้ามหนึ่งหรือหนึ่งด้าม เราก็พูดใช้ช่อง ubestemt นะคะ ใช้ช่องแรกก็คือไม่เจาะจง แล้วก็ ถ้าจะพูดว่าปากกาด้ามนั้นน่ะของฉันนะคะ ถึงใช้ช่องเจาะจงหรือใช้ช่อง bestemt นะคะ pennen pennen er min หรือ den er pennen min หรือ den er min penn นะคะ จะพูดยังไงก็ได้นะคะ แต่ช่องแต่ละช่องมีความหมายและพหูพจน์ ถ้าจะบอกว่าฉันมีปากกาสองด้ามนะคะ ก็ต้องบอกว่า Jeg har to penner ไม่ใช่ penn เฉยๆแล้วนะคะ Jeg har to penner แล้วถ้า จะช่องสุดท้ายแล้วค่ะคุณครู bestemt ของ พหูพจน์ pennene นะคะ De er pennene mine mine ของฉันเห็นไหมคะ จากที่คุณ คิดสงสัยว่าทำไมเขาต้องมีเพศ เพราะว่าเพศและตารางนะคะ การใช้ของเขานะคะ มันมีความหมายและได้ใช้หมด แล้วขอให้ทุกคนใช้ให้ถูกต้องนะคะ แล้วจะรู้สึกว่าภาษานอร์เวย์มันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ โอเค ให้คำตอบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ Ha det bra.